ผมชื่อกวีนะฮะ เป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณของ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วสิ่งที่ผมการวิจัยที่ผมได้ทำอยู่ แล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็คือ การผลิตเซรุ่มแก้พิษงู ที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ผลิตได้เยอะมากแล้วก็ ทำให้พอใช้นะครับ แล้วก็ เรายังได้ผลิตเซรุ่มแก้พิษงู ที่ให้แพทย์รักษาผู้ที่ถูกงูกัดได้โดยไม่ต้อง ทราบชนิดของงูที่กัดนะครับ เป็น เพียงแต่ดูอาการของผู้ที่ถูกงูพิษกัดก็สามารถที่จะให้ได้เลย เซรุ่มแก้พิษงูชนิดตามแก้พิษงูตามกลุ่มอาการนี้เนี่ย เราทำเป็นแห่งแรกของโลกแล้วก็จะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหา งูพิษกัดในทวีปแอฟริกาแล้วก็ใน ประเทศของเอเชียใต้ อีกหลายประเทศครับ
อาจารย์คิดค้นได้เมื่อปีไหนนะคะ
มันเป็นงานต่อเนื่องซึ่งเราทำมาหลายสิบปีนะครับ หลายสิบปี มันไม่ได้ว่า จะทำได้พรวดเดียวนี้แต่ว่ามันเป็นความรู้ต่อเนื่อง
ได้รับรางวัลอะไรบ้างคะอาจารย์
ที่เรา ผมได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2566 จาก คณะ กรรมการวิจัยแห่งชาติครับ
สาขาอะไรนะคะอาจารย์
สาขาเคมีและเภสัชครับ